ไงล่ะ
ใครใครวงการไหนเขาก็อยากมีมงชิงมงกุฎกันทั้งนั้นแหละล่าสุดนี่จ้าเจ้าของนักร้องสาวสาวน้อยร้อยล้านวิวนะคะน้องอาม
อืม
ชุติมาขอได้ไหมขอลงชิงมงกุฎเมสแกรนด์กับเขาด้วยนี่เป็นไงล่ะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วจะลงประกวดนะคะงานนี้ค่ะแฟนๆนางงามตั้งหน้าตั้งตารอเชียร์รอเข้าด้อมกันเยอะเลยนอกจากน้องอาม
โอ้โฮเจอรอบนี้แทบจำไม่ได้ อืม อืม
ชุติมาเนี่ยนะออกมาตอบประเด็นที่หลายคนอยากรู้ด้วยนะคะนอกจากเรื่องนางงามเนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยเพื่อนรักไงน้องเนสกาแฟศรีนครน่ะหลังมีข่าวออกมาว่าตอนนี้เพื่อนรักเธอเนี่ยถูกศาลตัดสินกักขังเป็นเวลาสองเดือนค่ะ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่นู้นสิบสิงหาคมที่ผ่านมาในกรณีชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์ในลักษณะแปะลิงก์ผ่านหน้า Facebook คุณผู้ชมนะงานนี้น้องอาม ชุติมาในฐานะเพื่อนสนิทน้ำตาคลอมาเลยนี่นี่
อืมโอ้โฮ มาเลยน้ำตา
ร้องไห้เลยแล้วกันเออนะได้ยินมาบอกว่าคนทักมาถามเยอะเหมือนกันตัวเองเนี่ยตกใจมากแล้วก็ช็อกกับข่าวที่เกิดขึ้น
โอ้โฮ อืม
ไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะมาเกิดกับคนใกล้ตัวค่ะสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือเป็นห่วงเพื่อนมากๆหลังจากนี้ก็เตรียมตัวนัดกันกับเพื่อนๆไปเยี่ยมน้องเนสกาแฟเดี๋ยวเราไปฟังน้องอาร์มเปิดใจกันหน่อยค่ะ
ตกใจเหมือนกันคือเราเราไม่คิดว่ามันจะแบบเป็นคนใกล้ตัวเราขนาดนี้ เพราะว่าเราก็เห็นในข่าวในในโซเชียลใน TikTok เอยอะไรเอยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเหมือนได้ยินมาผ่านๆแต่เราก็ยังไม่ปักใจเชื่อ ทุกคนสงสัยหมดเลย ทุกคนมาถามหนูเยอะมาก แล้วหนูก็ไม่มีคำตอบให้ เพราะหนูก็เป็นหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูร้องไห้แล้วแบบ มันจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยล่าสุดก็ก่อนที่จะเห็นข่าว ยังไม่ได้ไปเยี่ยมค่ะเพราะว่าคือเราแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไง ถ้าแบบไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนหรือถ้าไปมันจะเป็นข่าวเสียหายไหมอะไรเงี้ยเราก็แบบแค่เป็นห่วงเรารู้สึกเป็นห่วง แต่เราอยู่ในแค่มุมของเราอะค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นคดีเก่าแบบหนูก็ไปดูไปส่องก็ก็คงจะไม่มีอะไรหรอกมั้งจนกระทั่งติดต่อมันหลายวันแล้วมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมก็ดูไว้แล้วกันไม่เฉพาะแค่ดารานะไอ้ที่ฝากแปะลิงก์พนันออนไลน์เว็บบอลอะไรต่างๆเนี่ยดูดีๆโดนจับนะจ๊ะ
ค่ะ อืม อย่าหาทำเด้อ อะ คุณผู้